สบายดีเนาะมื้อนี้เฮากะมาเจอกันที่เสียงขวางื้อนี้มาลินเสียงขวางมาลินผู้เก่งขึ้นผู้เก่งยาขี่รถเข้ามากับมีท่าค่าเข้าคนละห้าเม็ดกิมครับแลังยางขึ้นขนาดไหนขนาดไหนกับพันกับสามร้อยคันเนาะยางขึ้นมาเทิงป๋าทุกขีเมย์ขนาดเบิ้งนำกันเลยไปสู้ๆ ยางลูกเดียวกล้องที่สั้นเลยเด้อทันสมหาลัดขึ้นนี่ก็ไ่ได้ปะลัดขึ้นปีนผู้เอาไ่ได้ปะตันปปน,นี้มีคนเมย์ <c oughs> มีอยู่เนะะาะเฮ้อมีแต่ปลาภูค้อไปถ่ายทั้งแม่ไปตอลงมาก็ดีพอถ่ายเยอะตัวลงมาองีงานน่ารูแสึก ไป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 ย่างยังไปไปไปตอนนี้มาเดยวจะขันละเหนยนะครับเหยหาก้าห้าชิปขันเท่าไหร่ก็ พันกับสามร้อยคันเนาะ ว่าเมื่อยแหงท่านขอพักก่อนทน่านข้านทีนทีเื้ลยวะงสัน,นะพักึ่งนาะเใจหองเหเมื่อยนหนึ่งน้งลุเด้อพันเท่าไหร่ก่อพันสามร้อยพันสามรอยคันเนาะปั๊ทูกกายมามองมันขนานเก้900าร้อยไปแล้วเดี๋ยวนี้นะพิมพันสามร้อยแหละสามร้อยไปเอาสู่ตอมกันเลย มาฮอตตอนนี้กันั่นนะมาเจอกลางทางขไขกินนันนี่กินก้อนนี่ไม่เหายคนกร้นงก้อนร้อยคานพอจบป่ายแล้หกร้อยคคือเท่าไเขาคือเขาเจ็ดั้งรูกเก้าร้อยอ่ะโบแม่พ่อห้างเก้าอยแล้วว่ทาเก้าร้อโบ่ห้าเก้รยข้นเจ็ซิมมีเ่าันบบ เพลงบม่ขึ้นนะบม่ขึ้นเขาไปต่อได้เขาอาเขาเสียเสือนี่เขาเขาลงเพลงว้่งบี้สงสัยจะได้ขึ้นไปก่อนเนาะทายหุกพี่เดียวแล้วโอ้ยพอแล้วขึ้นลงมาเหมดละโอ้ยท้ายยังไม่เห็นไปก็ได้อีกชีร้อยเจ็ดสิบฮอตเนาะเบิ่งร์นกำลังลงมาแล้วไอตเด้ไก่เยอะยังไงนะแต่ว่ามาสามคนนี่หายไปคนหนึ่งละโบรอดละกลับคืนละ ัวนี้พบกับแล้วเจป้าอาจาอ้เดินทางต่อตัวนี้ก็มาไก่เติอแล้วเลยเพียงเอื้อมนึงเชอสูงขนาดนั้นมือแข้งอัแขงอัดแขงกันุมแล้วเบิดเมยเมยเบ่งลุ่มนะโอ้โหหินเห็นเวละ กูค่าหันกล้องหลังให้ว้าเฮ้ยทางลุกเนาะเห็นบนทางกนทำมาเน,นา,นานะเห็นว่าข่าวด้วยบอลที่ว่าไปจอดรถโอ้อักยาเยวสคนเดี๋ยวสี่คนนะเดยสี่คน,คนมาขึ้นมาสามเนาะถ้าวิดมาเป็นซิปเนาะ Thế mà mai năm đằng Đó Để tháng to lại Yêu khe ướm Ôi oh, mười Tỏ hot cầm hót bọn À nà view bọn hấp gì đó nào Ờ đều bưng nhé oh. Do lại bưng ẩu con nặng hả bưng đấy Hả hót nhé ไปรีอทแม่น้ำหูดินธรรมชาตรร้ยหาสิบเมตรปลาทาง้ายคุมคลองใต้ดินสมัยสงครามสองร้อเมตรไปทางนี้น้องยงเดเริทางต่อ่างมีมมืด Sự này hạ thoáng xong sống hết hết xong đây xong đây hết mưa hết Mưa hết tay hết đây hết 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 không hết tay gì hết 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 Để nào, nào, để để không nhà việc không làm việc không làm không làm việc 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 không làm làm việc không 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 เ่ดหีหูเหมอนเนาะเข้ามาไก่เติมจะกล้าเข้าไปเลยก้วบมี้บมีอะนะฮะมีใกล้น้าทาเกล้าเข้าไปยันหลงอ่ะอคือนะยานหลงทางมีอย่างไรบ้างมีอย่างไรนี่คนหลายเลยยันหลงทางขึนนี่กันนะเออเฮ้ย เข้าไปมกีกับทางแยกหลายเนะาะเขาบผู้ใดที่ว่ามาลินเลยก็มู้ทางเข้าไปเมื่อหน้าก็เข้าไปละท้ายวิดีโอให้เบิ่งนี้เด้อไปเดินทางต่อเฮ้ยวัวบุฟเฟ่ตนั่นแหละต่อเลยเบิ่งว่าวิวทางถึงสุดๆมันจะงามเท่าไหรนะเดี๋ยวไปเจอกันที่ทางถึงเลยเด้อป้ายัางลงแล้วดิหนิ นี่ได้ฮอตล้วทำนะทั้งหน้าน,นี่เออยานนันซอสอีกอยู่เ,เ,เ,เมนแน่นอนโอ้ยเมนเท่น<ก>ี่โอ้ถากี้เปนซอสบะนี่นะ,<ต>ะเหลือข้าวรก<ต>อ,อย่างงันเอาอันอย่างไวแต้มเลย

ซื้อที่ซื้อซื้อซื้อทั้งแตนที่ไปซื้อเพราะยังขุดบุดแล้วเนี่ยสปลี่ยมาซื้อซื้อทั้งหน้าไ่ทั้งแตนมาละมุมตันห้องอย่างหันบนเยอะ

ทั้งไหน่นนเจ็ดโอ้ห้องซื้อหอ้หอ,งหอ,งหองไปไม่ว่าห้องผาห้องมาเลยด้นียอนี้่าจะเป็นอันห้อยไฟไดอกไฟเนาะเออไฟง่ายห้อ่เมสือที่เห็นะนะพ่อเปิดงนตาได้

นอกมาสวยนะครับลับออกมาสอดบอลกันแล้วนะนะฮะถ้านนี่มันจะสอดกันนะอ่ะไปต่อขอ้าววันนี้จะจะได้กลับลงไปกันนะอย่างที่ว่าดีๆสถ่ายให้เบิกอีกไป นี้ก็มาอีกเบื้องหนึ่งเราตัวสามแยกเมื่อกี้ขุมบมพี่เนะะาะระยะปีเมนหนะน,นึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ห้าหนึ่กร้อยเจ็ดสิบสามนะตัวนี้เนาะเอามาพากนี้เนาะมีไกด์สองคนเนาะที่มีประสบการณ์มาแล้ว มันนเียไปถึงแล้วไปเข้ามฮอตบอลเข้าทำแล้วเนาะไปกงเข้าทำเข้า่ะเข้าเลยเข้าอยังไหนเข้าไป ให้หลังเข้าเนาะ Gracias. มาซอสนี่แกได้ยางไปยังที่อ่ะอันตรายขนาดเลยเขา้าอันซอดทำอะไรกลับคืนเมื่อกี้กลับคืนแล้วจึงมาขึ้นนี่ไปเอา้าเนอะไปได้ไหนผู้สึกได้ไหนที่ขึ้นไปจำถิงละเมื่อผู้สึกเมยังยังไม่มจำสุดไปเชิงสุดยอดกันต้องขึ้นไปสุดยอดไปเชียวอน้นนะฮุ่นสุดยอดไปเชียวอน้นนะ ทึ่งสุดๆแล้วตอนนี้ไม่ฝากทำมันดีหรืองกัไหมพร้อมเลยฮึเฮ้ยมาฮอดน,นี่เขากับลงมาแล้วเนาะวันนี้กับสิบเปิดคลิปผู้ใดที่ว่าอนาเข้ามาเบาิรงนก็อย่าลืมก, like, กดไลค์กดแชร์เด้อผู้ใดกดตานเด้อ 拜拜。